อแค่ลูกค้ามา ไม่ใช่ไม่ว่างหรอกมันก็ว่างอยู่แต่ว่า ที่เราก็มัวจะไปทำอย่างอื่นอยู่ใช่ไหม แล้วแต่เรื่องอื่นอยู่ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเหรียญก็ไม่ไหลเดือนนี้ขี้เกียจ
ขึ้นทรงส่วนของด้านข้างทรงผมซอยสั้นค่ะ
ไม่ตัด
คิดนานไหมทรงเนี้ย
ไม่หนูเคยตัดแล้วแบบเนี้ย
ทรงประจำตัวเธอ
พอมันเข้าวงการผมสั้นแล้วมันก็ออกยากนะ
ปกติกีดกันตัดทิ้ง
แล้วแต่อารมณ์บางทีก็ยาวเลยไปนู่นเลยไหลลงไปก็มีแล้วก็มาตัดสั้นอีก
ผมตรงมาก
สร้างความทุยด้านหลังซอยสั้น สำหรับเคสนี้นะคะ ผมตรงมากค่ะ
ปล่อยหวานไหม
อ่ะ
เอารักใจไหม
ตั้งแต่ก็เหมือนมาชาเขาสิ มาชาเขาไม่มีใช่หรอ
จะไปดูทรงผมยุคนู้นเลยเหรอ เธอไม่ดูยุคปัจจุบันนี้มั้งไง
ลองดูเดี๋ยวมันก็ยาวอีก ยาวอีกเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่ก็ได้
เธออยู่แผนกสาวมั่นเหรอ แฟนชินแล้วเหรอผมสั้น
ก็คือแล้วแหละ
ตัดแข่งกันเลยใช่ไหม ผู้สาวผมยาวของฉันไปไหน
นี่แต่ก่อนไว้ผมยาวๆกลางหลังเลยเลยจะในลงอีก
แล้วช่วงไหนแฟนไว้ผมยาวนี่ยิ้มเลยใช่ไหม
ผมยาว มีความรัก
แต่ผมเธอยาวก็น่าจะตรงมากนะ
ตรงก็เพราะว่ามันตรงแบบตรงดื้อๆนี่แหละ
มันตรงแบบแข็งแข็งใช่ไหม
ใช่
ฉันก็เลยไม่ชอบ ไม่มันตรง
แล้วพอมันยาวเยอะๆผมมันก็หนาเวลาเป่ามันก็กว่าจะแห้งก็เป็นชั่วโมง
คนผมตรงก็อยาก โศก
ยังเคยมีความคิดอยากจะดัดแต่ก็ยังไม่กล้า
อยากโศกก็อยากจะ
ขึ้นทรงหลังทุยในส่วนของด้านหลังนะคะ พี่สีเลือกใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ ทุกคน บางคนอาจจะสงสัยว่าซอยสั้นทำไมต้องใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ พี่สีจะบอกว่า ผมลูกค้าเคสนี้นะคะ ตรงมากค่ะ ตรงจนพี่สีแบบไม่รู้จะตัดยังไงถึงจะไม่ทื่อนะคะ ทุกคน พี่สีก็เลยเลือกใช้ปัตตาเลี่ยนค่ะ ง่ายดี เพราะว่าตัดกรรไกรไปแล้วพี่สีรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะทื่อค่ะ พี่สีก็เลยเลือกใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ สำหรับคนที่ผมตรงมากนะคะ สำหรับพี่สีก็คือพี่สีรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตัดยากและก็เข้าทรงยากนะคะ แต่ก่อนนะคะเป็นช่างใหม่ๆพี่สีก็จะกลัวมากเลยค่ะสำหรับคนที่ผมหยิกมาให้พี่สีตัดนะพี่สีไม่รู้ว่าจะตัดตรงไหนให้นะคะ แต่ทุกวันนี้ผมหยิกไม่ค่อยเป็นปัญหาแล้วค่ะ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าของพี่สีก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนผมหยิกจากโศกผมชี้ฟูนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะ ซอยโดยที่ไม่สระแล้วก็ไม่ไดค่ะทุกคนก็เลยไม่ค่อยจะเป็นปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเจอผมตรงมาเมื่อไหร่นะคะ ตรงโดยธรรมชาตินะคะ หรือว่าจะตรงโดยการยืดก็แล้วแต่นะคะเป็นปัญหาในการตัดมาก
นอกจากผมหยิกที่เวลาช่างตัดผมกลัวแล้วนะ ก็คือผมตรงมาก
เพราะว่าเวลาเราตัดพี่สีรู้สึกเหมือนหนูแทะค่ะทุกคน
คือช่างตัดผมก็น่ากลัวนะ ตัดแล้วมัน
เขาจะเป็นแบบ
ตรงที่
เป็นชั้นๆเหมือนหนูแทะนะ พี่สีก็เลยเลือกใช้ปัตตาเลี่ยนในการขึ้นทรงหลังทุยค่ะ
ไม่มีความแบบ
พี่สีก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ สโลปลงค่ะ เพื่อสร้างความทุยนะคะ นี่คือผมที่พี่สีเพิ่งปล่อยมานะคะ ทุกคนไม่ได้ไดนะ ผมไม่ได้ไดแล้วก็ผมตรงค่ะ ไม่รู้จะตรงยังไงนะคะ คิดว่าถ้าผมสวย เขาบอกว่าผมเขายาวอ่ะ เขาตรงแบบนี้นะคะลูกค้า ตรงจนแบบว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ไหว <laughs> ตรงเกินไป ผมตรงก็มีปัญหานะคะทุกคน ผมหยิกก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ แต่โชคดีหน่อยเราอยู่ในยุคที่พอแก้ไขได้นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ซอยสั้นหลังทุยตัดในส่วนของด้านหลังนะคะ
อืมไม่ทำเลยก็ลอง
คลิปต่อไปเราจะไปดูการตัดในส่วนของด้านข้างและด้านหน้า
ลองดู ไม่ทำอะไรแล้วไม่
พี่สีก็จะสโลปนะคะ สร้างความทุยในส่วนของด้านหลังค่ะ ทรงผมซอยสั้นหลังทุยนะคะ ลูกค้าบอกว่าเอาเกลียนๆไม่เอาลากไซนะคะ ชอบสั้นๆ ทรงผมซอยสั้น ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ หลังทุยค่ะ มีจอนเล็กน้อยนะคะ ปิดหูค่ะ วิธีตัดมีตลอดทั้งคลิปนะคะ EP นี้เป็น EP ที่2ค่ะ ตัดในส่วนของด้านข้างและด้านบนค่ะ พี่สีก็ขึ้นทรงในส่วนของด้าน ข้างก่อนนะคะ เคสนี้ผมตรงมากค่ะทุกคน เป็น ผมตรงที่พี่สีรู้สึกว่าตัดยากนะคะ ทำไมถึงตัดยาก เพราะเขามีความทื่อความแข็งของเส้นผมค่ะทุกคน เขาจะไม่มีแบบว่าพลิ้วๆนะคะทุกคน เขาจะมีแต่ความแข็งแล้วก็ความทื่อค่ะ เวลาตัดนะคะก็จะดูแบบ เป็นชั้นๆค่ะ ก็จะทำให้พี่สีตัดงานยากนะคะ น้องบอกชอบสั้นๆค่ะ เน้นสั้นๆนะคะ ไม่เน้นยาวค่ะ ส่วนของด้านหน้าก็ชอบสั้นๆ ด้านหลังก็ชอบสั้นๆนะคะ หลังจากพี่สีขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ หวีผมเป็นกลีบส้มนะคะ ดึงไปด้านหลังค่ะ ใช้ความทุยส่วนของด้านหลังเป็นเกณฑ์นะคะ เป็นการตัดไล่ layer ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ น้องบอกข้างหน้าข้างหลังขอหลังทุยๆนะคะ ไม่เอาลากไส้ในส่วนของด้านหลังค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็ขอเปิดหูนะคะ หลังจากเปิดหูแล้วนะคะ พี่ซีก็จะตัดส่วนของด้านหน้ายาวนิดนึงค่ะ แต่จริงๆน้องบอกชอบสั้นๆในส่วนของด้านหน้านะคะ แต่ด้วยความที่ผมตรงนะคะ ถ้าเกิดเราตัดสั้นมากอะผมจะตกเป็นหน้าม้านะคะ พี่สีก็จะเอายาวหน่อยค่ะ เผื่อน้องเสยนะคะ เสยจะดูเท่กว่าเป็นหน้าม้านะคะ เพราะว่าในส่วนของด้านหลังเราสั้นแล้วเนาะ เราจะเอาส่วนของด้านหน้าค่ะ ยาวนิดนึงค่ะ จะได้ดูเก๋ๆนะคะ หลังจากกำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดการ layer นะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ หลังจากตัดส่วนของด้านหน้าแล้วก็ให้น้องดูค่ะ บอกพอไหมค่ะ น้องบอกกำลังดีค่ะ ตัดเชื่อมในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นแบบนี้ค่ะ ทรงผมสั้นเก๋ๆ